นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
ขนลุกพี่น้องสำหรับในวันนี้ทางด้านบอสโจยมนินน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงบางส่วนพี่น้องและกะทางทีมงานผู้บริหารของแต่ละคณะนะคะบ่ว่าสิเป็นทางประถมบันเทิงศิลป์เองก็ดีและกะอีกหลายคณะอยู่พี่น้อง ได้เดินทางมาร่วมในพิธีบวงสรวงหนังเรื่องคายอ้อในวันนี้ หลายคนก็พากันได้เห็นแล้วนะคะว่ามีผู้ใดแน่ที่สิเล่นในหนังเรื่องนี้นะคะบ่ว่าสิเป็นทางด้านบอสนกพงศกรนะคะแล้วก็ได้เห็นทางด้านน้องอาอายสกุณาพรมาร่วมบวงสรวงนำนะคะถือว่าน่ารักแห้งหลังจากที่ได้เห็นพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสำหรับทางด้านน้องอาอายนะคะก็ถือว่าเป็นเด็กน้อยที่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนในตอนนี้ก็พากันแห่ไปติดตามนะคะเพราะว่าน้องถือว่าเป็นเด็กน้อยที่น่ารักมากๆนะคะแล้วก็สำหรับทางด้านพอนะคะพอดาบสอกะได้เดินทางมาร่วมในงานในนามทางด้าน ออฟนะคะออฟสุรพลที่ว่าเป็นแชมป์พี่น้องที่ว่าเป็นแชมป์ยี่สิบ สมัยกะได้เดินทางมาร่วมในงานนี้นำคือกันนะคะแล้วก็บอสโจก็บอกว่าในงานนี้ขอให้ทุกคน มาในชุดสีขาวนะคะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกะ ใส่สูทสีขาวออร่าจับมากๆในวันนี้อุ๋งอิ๋งพี่น้องนะคะน้องก็ได้มีการโปรยดอกไม้และกะสิ่งที่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนพากันตั้งหน้าตั้งตารอคอย ก็คือวินาทีที่อุ๋งอิ๋งได้มีการจุดธูปพี่น้องนะคะแล้วสำหรับเลขธูปกะออกมาแล้วสามตัวเต็มๆสามตัวตรงๆสำหรับตัวเลขที่อุ๋งอิ๋งจุดได้พี่น้องก็สิเป็น สองศูนย์สองนะคะสำหรับสามตัวนี้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนกับพากันตรงดิ่งไปยังสลากกินแบ่งพี่น้องแล้วก็อุ๋งอิ๋งก็ได้มีการเหมือนสิเป็นการจับพี่น้องเหมือนสิเป็นการถืออ่าอ่าลอตเตอรี่นะคะแล้วก็เอาไทยให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งกัน หลายคนก็ว่ามาแท้ๆละงวดนี้พันนาพี่น้องนะคะแล้วก็สำหรับ ในวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็น มือสันวันดีนะคะได้มีการนี่ละรวมเอาศิลปินนะคะหลากหลายคนมาพอหนากันมานี่ละพูดคุยกันแล้วก็ได้เห็นเหมือนทางด้านพี่อุ้มอิ่มข่าวกระแสพี่น้องเพิ่นกะได้เดินทางไปร่วมในงานงานนี้ด้วย เหมือนว่าเพิ่นสินี่ละได้อ่ามีการถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋งอยู่นะคะนี่ละก็ถือว่าเป็นความน่ารักนะคะถือว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเสมอสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องและกะพี่น้องสำหรับในวันนี้นะคะอุ๋งอิ๋งน้องได้มีการจุดเทียนเจ็ดสี
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
นะคะมันก็สิมีเจ็ดสีแล้วอุ๋งอิ๋งน้องกะไปจุดสีเหลืองหลายคนก็ว่าสำหรับสีเหลืองนี่เป็น เป็นสีที่เอิ้นว่านี่ละอยู่ในลักษณะแบบ รักสงบประมาณนี้ละพี่น้องเนาะเป็นในทางที่ใสๆนะคะแล้วก็นี่ละพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็พากันว่า อุ๋งอิ๋งนะคะกับหนังเรื่องคายอ้อ เป็นไปได้มากๆที่ว่าน้องจะเป็นนักแสดงว่าที่นักแสดงพันล้านพี่น้อง ก่อนหน้านี้จำได้บ่นะคะสำหรับอุ๋งอิ๋งเคยบอกไว้นะคะว่าลาสิพาพ่อโจจับเงินพันล้านนะคะสำหรับคำคำนี้เชื่อว่ากะยังคงอยู่ในหัว เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนนะคะเพราะว่าสำหรับคำคำนี้ก็บ่คิดว่าน้องสิคิดพ้อบอกคำคำนี้ออกมานะคะแล้ว เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็พากันว่าตอนนี้นี่บ่รู้ละค่ะว่าบอสโจเพิ่นได้จับละไปเงินพันล้านนะคะแต่สิ่งที่เราจะเห็นได้ชัดก็คือกับหนังเรื่องนี้ล่ะพี่น้องนะคะมีโอกาสเป็นไปได้นะคะที่เงินพันล้านที่อุ๋งอิ๋งได้เว้านะคะจะเกิดขึ้นกับหนังเรื่องนี้นะคะน้องบอกว่าลาสิพาพ่อโจจับเงินพันล้านน้องว่าลาบ่เว้าซื่อๆดอกลาสิพาพ่อลงมือเฮ็ดอีหลีนี่ละจ้าพันนะพี่น้องนะคะสำหรับ คำคำนี้เป็นตอนที่อุ๋งอิ๋งกระแสยังไม่ปังเท่าทุกวันนี้เด้นะคะน้องก็บ่รู้ด้วยซ้ำว่าอนาคตข้างหน้าว่าทุกมื้อนี้นี่น้องสิมีกระแสดังบ่หรือว่าสิมี เอฟ ซี แฟนคลับมาฮักน้องหลายคือเก่าบ่นะคะน้องยังบ่รู้พี่น้องตอนที่น้องเว้านี่เป็นตอนที่กระแสยังไม่แรงเท่าทุกวันนี้นะคะแต่ว่าน้องกะได้เว้าคำนี้ออกมาเหมือนน้องจะรู้พี่น้องว่าอนาคตนะคะสิเป็นจังใดเป็นจังใดนะคะน้องก็ว่านี่ล่ะลาสิพาพ่อโจจับเงินพันล้านดอกจ้าพะนะพี่น้องแล้วอุ๋งอิ๋งวาจาสิทธิ์นะคะ นี่ละหลายคนก็ว่าสำหรับหนังเรื่องนี้นะคะมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆที่จะได้ หนึ่งพัน ล้านนะคะบ่รู้แล้วค่ะว่าสิได้หรือบ่ได้แต่ว่าเฮาก็ต้องเว้าไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะคะเป็นการเฮ็ดให้นี่ล่ะทาง ทางอ่า เอฟ ซี แฟนคลับทั่วโลกนะคะได้เข้ามาเบิ่งหนังเรื่องนี้กันหลายๆนะคะแล้วก็สำหรับหนังเรื่องนี้ก็สิถูกอ่าฉายออกไปในวันในเดือนพฤศจิกายนพี่น้องนะคะทางแอดมินทางทีมงานพญาคำพานก็ว่าสิเดินทางไปเบิ่งอยู่กับคิดอยู่พี่น้องคันมือใช้มือได้นี่ก็สิไปเบิ่งในมือนั้นเลยแล้วก็เชื่อว่าในวันแรกที่หนังเรื่องนี้ถูกใช้ออกมาโรงหนังนี่ แตกอย่างแน่นอนพี่น้อง เตรียมโรงหนังแตกนะคะบ่ว่าสิเป็นในจังหวัดใดเนาะพี่น้องเนาะนะคะอย่างแอดมินก็สิเดินทางไปเบิ่งอยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ล่ะพี่น้องนั่นล่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นอีกหนังเรื่องหนึ่งที่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็พากันว่า ห้าร้อยล้านนี่บ่อยู่พี่น้องนะคะก็ต้องมารอเบิ่งสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเล่นในหนังเรื่องนี้ทั้งทีนะคะพันล้านไม่เกินใจเนาะพี่น้องเนาะนั่นล่ะพี่น้องกับเข้ามาเบิงซอยกันสำหรับในตอนนี้มีหลากหลายคนพี่น้องได้มีการเหมาโรงหนังไปหลายคนแล้วนะคะบ่ว่าสิเป็นศิลปินในวงสาวน้อยบ่ว่าสิเป็นทางด้านนางเอกป้อมแปมนางเอกออมแอมนะคะแล้วก็ อีกหลากหลายคนพี่น้องเพื่อนได้มีการเหมาโรงหนังในรอบรอบนึงนี่นะคะกสิอยู่ในราคา สามหมื่น นิดๆพี่น้องคันผู้ใดสนใจอยากสิเหมาโรงหนังก็สามารถติดต่อบอสโจไปได้นะคะนี่พี่น้องขนาดยังไม่ถูกใช้ออกมาแต่ว่าสำหรับความฮอตความปังในตอนนี้นี่ก็ถือว่าพุ่งสุดๆแล้วสำหรับหนังเรื่องนี้บอสโจได้มีการร่วมเอาศิลปินที่กำลังมาแรงที่มีกระแสในตอนนี้มาอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้เรื่องเดียวเชื่อว่าสิเป็นอีกเรื่องหนึ่งพี่น้องที่ทาง เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็สิพากันนี่ละบ่เป็นเสียงเดียวกันพี่น้องว่าคุ้มกับค่าบัตรที่ได้ซื้อเข้าไปอย่างแน่นอนเพราะว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องสำหรับหนังเรื่องยังก็ตามที่มีอุ๋งอิ๋ง ในเรื่องนะคะสิเป็นหนังที่มีรายได้เข้ามาพุ่งทุกเรื่องนะคะโดยเฉพาะหนังเรื่องนี้นี่นะคะหลักการนี่ละพี่น้องได้เป็นเรื่องราวของเด็กน้อยคนนี้หนังเรื่องนี้ก็สิมีการบันทึกเรื่องราวของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ต้องมารอเบิ่งนะคะว่า สิเป็นจังใดนั่นล่ะพี่น้องนะคะก็รอติดตามและก็เชื่อว่าสำหรับหนังเรื่องนี้บ่เกินใจอย่างแน่นอน อุ๋งอิ๋งว่าที่นักแสดงหนังคายอ้อ หนึ่งพัน ล้านไม่เกินจริงรอติดตามพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะขอจบไปสนิทสกอนน้องเขาก็เข้ามาสวัสดีค่ะ